เรือพิฆาตที่สมบูรณ์แบบที่สุดแห่งยุคปัจจุบัน ฉบับสหรัฐอเมริกา Arleigh Burke เป็นเรือพิฆาตสัญชาติสหรัฐอเมริกา ที่ได้รับการออกแบบมาให้ทำหน้าที่ได้อย่างรอบด้านและหลากหลาย ถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า และยังคงมีการอัปเกรดและสร้างต่อเรื่อยๆ มาจนถึงยุคปัจจุบัน ซึ่งที่มาของเรือรุ่นนี้มาจากการที่กองทัพเรืออเมริกา ต้องการจัดหาเรือรุ่นใหม่ ที่มีความสามารถเทียบเท่ากับเรือลาดตระเวนชั้นไทคอนโดยโรกาแต่สามารถลดค่าใช้จ่ายลงได้ เพื่อหวังจะนำมาใช้งานเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพเรือ โดยจุดหลักๆก็คือ ต้องมีความสามารถในการเอาตัวรอดสูง มีความเร็วในการเดินทาง แต่ต้องแล่นเรือได้อย่างเสถียร และต้องมีความสมดุลในการปฏิบัติการ ทั้งการต่อต้านเรือรบ การปราบปรามเรือดำน้ำ การป้องกันทางอากาศ การโจมตีภาคพื้น และการสกัดอาวุธจากทางอวกาศ โดยเรือลำแรกก็ได้ถูกเปิดตัวไปในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ด้วยการปล่อยเรือพิฆาตลำแรกที่ชื่อ Arleigh Burke ก่อนที่จะมีการเข้าประจำการจริงในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง แต่ถ้าว่าในเรือรุ่นแรกๆ เรือยังคงเป็นแบบที่เน้นอาวุธมากกว่า และยังคงใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์รุ่นเก่า ทำให้เรือลำหลังๆ ตั้งแต่หมายเลข เจ็ดสิบเก้า ขึ้นไป ตัวเรือจะมีการลดจำนวนอาวุธที่ยิบย่อยลง และติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์กับโรงเก็บฮอเข้าไปที่ท้ายลำ เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นของเรือ และสาเหตุที่ทำให้มันกลายเป็นเรือพิฆาตได้สมบูรณ์แบบที่สุด นั่นก็เป็นเพราะว่าเรือลำนี้เป็นเรือที่กลายเป็นตัวตั้งมาตรฐานใหม่ให้กับกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา และสามารถอัปเกรดได้อย่างไม่รู้จบทำให้ทางอเมริกาที่พยายามหาเรือรุ่นใหม่เข้ามาแทนที่กลับต้องมีการเปลี่ยนแปลงโครงการไปหลายครั้ง ตัวอย่างเช่นเรือชั้นซัมวอลที่เดิมทีถูกคาดหวังมาแบบนั้น แต่ก็ถูกยกเลิกภายในเวลาต่อมา เพราะปัญหาค่าใช้จ่ายและงบประมาณโครงการที่สูงมากเกินไปทำให้สุดท้ายทางอเมริกาจึงเลือกกลับมาใช้เรือ Arleigh Burke เหมือนเดิมอยู่ดี และนั่นก็ทำให้เรือลำนี้ได้กลายเป็น